มาอีกแล้วครับ เจอกันที่ร้านครัวอัปสรครับทุกคนครับ ครัวอัปสร ที่คอสโมบาซ่านะครับ ที่เมืองทองธานีครับทุกคนครับ นี่ครับ มาอีกแล้ว คีย์หลักของ ครัวอัปสรวันนี้คือ ผัดซีอิ๊วเนื้อจ้า นี่ครับ นะ แล้วเขามีเขาเรียกอะไรอ่ะ มัน
ก้างคะน้า
แม่งโคตรแบบว่าแบบ อ่อนเลยใช่ไหม กินแล้วแบบว่ากรอบกรอบกรอบขนาดไหนมันแบบนะ
อืมห้องทำไม
แล้วแบบ นี่ชามนี้กี่บาทนะ
ร้อยสิบ
ชามนี้นี่
จานจานไม่ใช่
หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับทุกคน ถ้าเป็นเมนูเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยนะ แล้วก็ผมก็สั่งข้าวผัดเนื้อด้วย ข้าวผัดเนื้อก็ร้อยสิบบาท โอ้ย มาแล้วจ้า นี่ครับ ข้าวผัดเนื้อครับ ข้าวผัดเนื้อครัวอัปสรนะครับทุกคนนะ นี่ เอาจานเอาถาดออกไปก่อน เมนูนะ เมนูก็จะมีพวกแบบราดหน้าเนาะ ราดหน้าผัดซีอิ๊ว คั่วไก่ โกยซีหมี่ ข้าวผัดต้มยำกุ้ง น้ำพริกลงเรือนะ ผัดไทยเนาะ มีสองหน้าทุกคน จริงๆไม่มีไม่เยอะมาก สุกี้แห้งทะเล ราดหน้าน้ำพริกเผา เฮ้ย นี่ก็แปลกๆดีนะ เออ แล้วก็วุ้นเส้นผัดไข่ ข้าวไข่ข้น ข้าวราดกะเพรา แล้วพวกมีแกงส้มด้วย แกงส้มแกงไหลบัว ไข่เจียว ต้มยำกุ้งในประมาณแค่นี้ แต่ ต้องบอกว่าทุกอันแม่งคุณภาพหมดเลยครับทุกคนครับ เออ แบบว่า อร่อย อร่อย ร้านนี้อร่อยครับ ครัวอัปสรครับ ดู ไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าอร่อยมากทุกคนนะ ลองมาชิมดู นี่ดูข้าวผัดเนื้อ
หมด
คือปกติต้อง ต้องสั่งราด ราดหน้านะ แต่ช่วงนี้ คุมคอเลสเตอรอลนะ เออ นี่โห นี่มี มีเนื้อซ่อนอยู่ สัง สังเกตว่าถ้าเป็น
ไม่เอาน้ำปลาพริกออก
เอา เอา เอา
ห้องแรก
เอา
ต้องไปตักมา
ถ้า ถ้าเป็นเมนูเนื้อก็จะหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบบาทครับทุกคนครับนะ โอ้ย นะ น้ำปลาพริกก็หน่อยนะ
ต้องไปตัก
โอเค เดี๋ยวไปตักน้ำปลาพริกก่อน โอเค ตรงนี้ นี่มันได้ โอ้ มันได้กระทงกระเทียมได้พริกนะแบบ ถูกใจ ถูกใจ แม่
ลากไอ้นี่ไปแล้วนะ
ร้านอะไร
มะนาว
โอเค เยี่ยมเลย มื้อนี้ แน่นอน อร่อยมาก